ถ้าพูดถึงเรื่องการทำพระเนื้อโลหะเนี่ย หลวงปู่ท่านจะต้องให้ทำตามตำราของท่านคือต้องทำแผ่นยันชนวนก่อนท่านก็จะให้ผมเนี่ย ไปซื้อแผ่นทองแดง แผ่นทองแดงนอก ที่ตลาดน้อยเป็นแผ่นทองแดงขนาดกว้างสิบสี่นิ้วยาวสี่สิบแปดนิ้ว ก็ซื้อมาแล้วก็มาตัด ขนาดห้าคูณห้านิ้ว ซื้อมาทีก็สิบยี่สิบแผ่น ก็ตัดแล้วก็ส่งให้หลวงปู่จาร หลวงปู่ท่านก็นั่งจารอักขระเลขยันของท่าน ประมาณสี่ห้าร้อยแผ่น ในนั้นก็จะมียันสมุทเทหงสา ยันติสิงเหสุกิติมา สมุทเท ไก่เถื่อน ผลแสนหา บารมีสามสิบทัศเทปิโยก็แล้วแต่ท่านจะจาร จะจารอะไรก็แล้วแต่ คือตามตำราของท่านที่ท่านเรียนมา และจากนั้นก็ให้ส่งแผ่นทองแดงเนี่ย ไปให้หลวงพ่อหลวงปู่ต่างๆตามวัดต่างๆทั่วประเทศ ในยุคปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยหลวงพ่อยุคนั้นอาจารย์มาเรียกว่าครบแทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อถิน หลวงพ่อเชื้อหลวงพ่อพิง หลวงพ่อแพรใครต่อใครต่อใคร หลายหลวงปู่หลวงพ่อได้มา รวมๆ สองพัน แผ่น วิธีการ ทำแผ่นยันเนี่ย ผมก็ให้เพื่อนฝูงผมทำงานรถไฟพอเขารอช่างเครื่อง เวลาไปต่างจังหวัดไปถึงจังหวัดไหนก็ฝากให้ครับไปให้หลวงพ่อหลวงปู่ท่านลงให้ทั่วประเทศได้มาเยอะและอีกส่วนหนึ่งก็ให้ลูกศิษย์หลวงปู่ที่เป็นเซลล์ขายของต่างจังหวัด ทบไปทางรถยนต์ขับไปเอง เขาก็ไปให้หลวงพ่อหลวงปู่ต่างๆจานมาให้รวมแล้วประมาณ สองพัน สองพัน เศษๆ หลวงพ่อหลวงปู่ท่านก็จานตามตำราของท่านนั่นแหละ แล้วแต่ท่านจะจานเอามาแล้วก็ จังหวะนั้นถ้าวัดไหนมีพุทธาภิเษก อย่างเช่นวัดบวร วัดเทพศิรินทร์ วัดสุทัศน์ ก็ไปหา สหธรรมหลวงปู่ที่อยู่วัดนั้นๆไปเล่าให้ฟัง ท่านก็บอกเอาเลยเดี๋ยวจัดการให้ หลวงพ่อหลวงปู่ที่มานั่งปกท่านก็จานให้ อันนี้ก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายลงไป ก็ได้มาอีกเยอะ เมื่อได้มาทั้งหมดแล้ว หลวงปู่แค่ก็เอามาเสกอีกทีหนึ่ง พอดีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงปู่สุระท่านมาวัดดงแข เพราะท่านทราบข่าวว่าหลวงปู่จะทำพระ ท่านก็ช่วยหลวงปู่เต็มที่ และท่านก็จะไปหาหลวงปู่แหวน ที่วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่ ท่านก็เลยขอหลวงปู่เอาผมไปด้วย เพราะว่าท่านจะไปเอาเหรียญหลวงปู่แหวน สักแสนเหรียญได้มั้ง เอามาสร้างวัดสวนใหม่ที่ยะลาผมก็ไปกับท่าน พอไปถึงวัดดอยแม่ปังเสร็จ ขอจันหนูเข้าพบหลวงปู่แหวน จันหนูบอกไม่ได้ แต่ได้ว่าความโชคดี คืนนั้นก็มีหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัดสกลนครผมจำชื่อท่านไม่ได้ท่านเจ้าคุณอะไรเนี่ยละ ท่านพาญาติโยมมาประมาณสี่สิบคน มากราบหลวงปู่แหวนพระท่านก็มาบอก ผมก็เลยบอกกับหลวงปู่สุระว่า เดี๋ยวเราไปดักเลย พอได้เวลาสองทุ่มก็ไป ไปหน้ากุฏิหลวงปู่แหวน ก็เข้าไปพร้อมกับคณะมาจากจังหวัดสกลนคร พอไปถึงผมก็ดันหลวงปู่สุระเนี่ยไปนั่งติดกับหลวงปู่แหวนเลย หลวงปู่แหวนถ้าจะนั่งเก้าอี้ เบาะ รวมแบบโยกเอนหลังได้หลวงปู่สุระนั่งถัดมาจากหลวงปู่แหวนแล้วก็ผม <laughs> พระอาจารย์หนูท่านมองผมตาเขียวเลย <laughs> ก็ได้นั่งสนทนาอยู่กับหลวงปู่แหวนประมาณสักห้านาทีสิบนาทีหลวงปู่แหวนท่านก็ลุกขึ้นท่านจะกลับเข้าห้อง ผมก็ไม่วางเสียงละเพราะว่าผมเอาแผ่นทองแดงไปด้วย ห่อใส่ผ้าขาวไป ยกขึ้นเหนือหัว ส่งให้หลวงปู่แหวนแล้วบอกหลวงปู่แหวนว่าหลวงปู่ครับ ช่วยเสกให้ผมทีผมจะเอาไปสร้างพระ หลวงปู่แหวนท่านหันมายิ้มแล้วท่านเอามือตบ ตบที่ห่อผ้าน่ะ สามที แล้วก็เอา ก้นบุหรี่ของท่าน ที่ท่านสูบอยู่จะส่งให้วางไว้อยู่บนห่อผ้า ผมก็เลยเอา ก้นบุหรี่ของท่านน่ะเอามาผสมทำพระผงหลวงปู่ด้วยเมื่อกลับจากเชียงใหม่เขาก็มีพิธีพุทธาภิเษกที่วัดวิเศษชัยชาญอ่างทองผมก็ไปเอาเข้าพิธี คือมีพิธีไหนเอาเข้าพิธีหมดนะที่สามารถไปได้ รวมแล้วตั้งแต่ปีสองศูนย์ถึงปีสองสองเนี่ย สองพันกว่าแผ่นพอเดือนต้นเดือนมีนาปีสองห้าสองสอง หลวงปู่วางฤกษ์ หลอมแผ่นยันทั้งหมดเป็นชนวนในวันที่หลอม ช่างมาจาก โรงหล่อพระธรรมรังสี มาเป็นช่างหลอมให้ หลวงปู่ก็เอาทองเหลืองทองแดงของท่านที่สะสมเอาไว้เอามาผสมกัน หลอมกับแผ่นยันทั้งหมด ในระหว่างนั้นก็มีพวก คนข้างวัดเนี่ย ตอนช่วงบ่ายๆพอเขารู้ว่าหลวงปู่จะหลอมพระ เขาก็เอาทองเหลืองทองแดงมา บริจาคก็อาจจะเป็นพวกขันลงหิน หรือสารสำริดอะไรเนี่ย ทีนี้เอามันมาถึงเอามาหย่อนในเบ้าหลอมไม่ได้ เพราะมันร้อน ช่างเขาเปิดเตา เอาหอยโข่งเป่า ไฟก็ลุกแดง นี่อาจารย์ขวัญเอี่ยมเพ็งเนี่ย อาจารย์ขวัญเอี่ยมเพ็งนี่แกเป็นคนนครสวรรค์คนบ้านแก่งแกเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่ออยู่ หลวงอาจารย์ขวัญเนี่ยแกจะแก่กว่าหลวงปู่สิบปีสมัยก่อนหลวงอาจารย์ขวัญแกบวชหลวงปู่เป็นลูกศิษย์ มาตอนหลังปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบอาจารย์ขวัญแกสึก แกก็กลับมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่อาจารย์ขวัญเนี่ยแกเป็นเจ้าพิธีในวันนั้น ทำพิธีบวงสรวงบอกเล่าเก้าสิบ ครูบาอาจารย์เทพเทวดาต่างๆว่าจะทำการหลอมแผ่นยันชนวนคัดได้เวลาเลิกออกข้ามไปหน่อยอาจารย์ขวัญแกเห็นว่าคนที่เขาเอาทองเหลืองทองแดงมาบริจาคมันใส่เตาไม่ได้ต้องใช้ตะหลิวยาวๆ ถึงจะลงเตาได้ อาจารย์ขวัญก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปนิมนต์หลวงปู่มาดับพิษไฟแล้วก็ไปหาหลวงปู่หลวงปู่ก็ถือแป้งเจิมมาอาจารย์ขวัญก็ถือบาตรน้ำมนต์มา ผมกำลังคุยอยู่กับช่าง ช่างหลอมเนี่ย พอมาถึงปั๊บหลวงปู่ท่านก็ไม่ฟังเสียงท่านเดินไปที่เตา ท่านก็เอานิ้วเจิมเลยเจิมเตาทั้งสี่ด้านแล้วก็ ขยี้นิ้ว ที่มีแป้งติดอยู่เนี่ยลงไปใน เบ้าหลอม ไอ้ช่างหลอมมันเห็นเข้ามันก็ตกใจ บอกนิ้ว พังแล้วนิ้วละลายแล้ว ก็วิ่งกันมาดูหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ยิ้มแล้วท่านก็เจิมของท่าน ตามเรื่องของท่านพอเจิมเสร็จ ช่างเห็นเท่าก้มลงกราบเลย บอกตั้งแต่เป็นช่างหลอม ทองมาได้สามสิบปีเพิ่งจะเห็นเนี่ย ว่าเจิมเตาแล้วร้อนได้ไม่เป็นไรนี่แหละคือวิชาดับพิษไฟของหลวงปู่ ที่เรียนมาจากหลวงพ่ออยู่วัดบ้านแก่ง ขนาดหลวงปู่เจี๊ยะ ท่านยัง เรียกหลวงปู่เลยว่า ท่านเวียนไฟไม่ร้อน เพราะเคยทำให้หลวงปู่เจี๊ยเห็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ที่วัดบ้านแก่งในงานหล่อพระ หลวงปู่ก็ใช้วิธีนี้แหละ หลวงปู่เจี๊ยเห็นเข้าก็ตกใจเลย เป็นที่มาของท่านเวียนไฟไม่ร้อน แล้วพอตกเวลา ได้เลิกสองทุ่มนิดๆ พอได้เลิกอาจารย์ฝันแกก็ทำพิธีแล้วก็ตีฆ้อง หลวงปู่มาถึงก็หย่อนแผ่นยันทั้งหมดลงในเบ้า เกิดสิ่งที่ดี จะบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือมหัศจรรย์มันก็จะเกินเลยไปหน่อย เพราะขณะที่หย่อนอยู่นั้นพระจันทร์ทรงกฎ สว่างโจ้เลย พวก ชาวบ้านที่มา ใครต่อใครก็แหงน ขึ้นไปมองบนท้องฟ้า ก็เห็นเป็นพระจันทร์ทรงกฎ ผมก็เคยเอารูปลง ไปในเรื่องของกลุ่มให้ดูแล้ว คนก็แหงนมองไป เมื่อหลอมแผ่นยันทั้งหมดแล้วช่างก็เท น้ำทองได้ที่แล้วท่าน ช่างก็เทออกมาเป็นแท่งแท่งนี่ขนาด ห้านิ้วหกนิ้ว ความยาวนะความกว้างกว้างกันนิ้วหนึ่ง ได้สิบสองแท่งกับอีกหนึ่งก้นเบ้า ทีนี้พอเวลาทำพระ ในปีสองสองก็ทำปั๊มเหรียญ หลวงปู่ก็บอกว่าไอ้ตีเองเอาไปแท่งหนึ่ง ไปผสมกับทองแดง ให้ทำเป็นเนื้อ ทองแดงผสมชนวน แล้วก็ปั๊มเหรียญออกมา ซึ่งก็ได้ตกลงกับช่างไว้เรียบร้อยแล้วช่างเขาก็คิดค่าหลอม ค่ารีด พิเศษอีก สามพัน บาทไอ้เงิน สามพัน บาทสมัยนั้นเรื่องใหญ่นะ เมื่อหลอมเสร็จสับเรียบร้อยเป็นเนื้อ ทำเป็นเนื้อทองแดงผสมชนวนแล้วรีดแล้วก็เอามาปั๊ม ปั๊มเหรียญหลวงปู่รุ่นหนึ่ง ซึ่งมีอยู่สองพิมพ์ คือพิมพ์รูปไข่หน้าตรง กับเสมาหันข้าง อย่างละห้าพัน ทีนี้เนื้อทองคำกับเนื้อเงิน หลวงปู่ท่านก็ทำยัน ยันด้วยแผ่นทองคำ แล้วก็แผ่นเงินเอามาผสมกับทองคำทีนี้ทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์กับเงินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันปั๊มไม่ได้ มันนิ่มช่างก็บอกว่า ถ้าทำให้เหลือสักเก้าสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เนื้อจะแข็งขึ้น หลวงปู่ก็บอกว่าเอาเก้าห้าเอาเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยเอา เนื้อทองแดงผสมชนวนเนี่ยชั่ง แล้วก็ใส่ลงไปในทองคำกับเงินอีก อย่างละห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทองคำกับเงินเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปั๊บมา เพราะฉะนั้นในทองคำกับเงินเนี่ยก็จะมีแผ่นยันชนวนอยู่ด้วยทำแบบนี้ทุกรุ่น เหรียญหลวงปู่จะเป็นเนื้อทองแดงผสมชนวนเนื้อทองคำผสมชนวนเนื้อเงินผสมชนวนทั้งสิ้นทุกรุ่นจนทั้งมาถึงรุ่นร้อยปีนี่แหละ ทำเหมือนกันหมด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทำพระชัย พุทธนิมิต ตามที่หลวงปู่ฝันเห็น นิมิตเห็น รูปพระพอวันรุ่งขึ้น ไปรษณีย์ก็เอามาส่งจดหมายฉบับมาจาก แม่สอดลงว่าแม่ละมาด อำเภอแม่สอด มาจาก นายมานะผู้จันทร์ลูกศิษย์หลวงปู่สมัยผม ส่งมาเขาเป็นนายไปรษณีย์อยู่ที่แม่ละมาด เปิดออกมาก็เป็นรูปพระตามที่หลวงปู่ท่านนิมิตเห็น ก็เลยตั้งชื่อว่าพระชัยพุทธนิมิตตอนเวลาหล่อพระชัยพุทธนิมิตเนี่ยช่างเขาแกะบล็อกมาแกะพิมพ์มาเนี่ย ถ้าเอามาเทแบบโบราณเนี่ยมันจะไม่ทันถ้าจะให้ทันต้องใช้แบบหล่อฉีดหลวงปู่ก็เลยจานแผ่นทองคำแผ่นเงินแผ่นทองแดงอีกแล้วก็เอา ชนวนอีกหนึ่งแท่งเอามาผสม หลอมรวมกัน แล้วก็ หล่อฉีดออกมาเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองผสม ไม่ได้ทำเนื้อนวะ เพราะนั้นพระชัยพุทธนิมิตเนี่ย จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองเหลืองผสมชนวน เนื้อนวะไม่มี นั่นคือเป็นหล่อฉีดและหล่อฉีดก็มีรุ่นนี้รุ่นเดียวสาเหตุที่ว่าเทไม่ทันก็เพราะว่า ช่างไม่กล้ารับ เพราะว่าถ้าเทโบราณแล้วจะช้ากว่าหล่อฉีด ก็เลยหล่อฉีดออกมา พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี่แหละเริ่มเทหล่อโบราณมาตลอด ก็ตั้งพิธีกันที่วัดดงแข ทำการ จะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อนวโลหะ ทีนี้เนื้อนวโลหะหลวงปู่เนี่ย ท่านจะมีสูตรของท่าน มีตำราของท่าน คือท่านจะต้องทำเนื้อ แม่นวโลหะก่อน เนื้อแม่นวโลหะนี่หมายถึงโลหะเก้าชนิด จะมีน้ำหนักแต่ละชนิดต่างกัน คือตั้งแต่หนึ่งบาทจนตั้งถึงเก้าบาท เมื่อเราเอา เนื้อแม่นโลนวโลหะทั้งเก้าชนิดเนี่ยเอามาหลอมรวมกันแล้วเนี่ย น้ำหนักรวมแล้วจะได้สี่สิบ ห้าบาท สี่สิบห้าบาทนี่ถ้าเรามา ชั่งเป็น กิโลไม่ถึงกิโลเมื่อหลอมแล้วเอามารีดเนื้อแม่เนี่ยเอามารีดเนื้อแม่เนื้อโลหะเอามารีดรีดเสร็จหลวงปู่จะจานยัน จานยันร้อยแปดณสิบสี่ จานลงไปที่เนื้อแม่นวโลหะนี่และหลังจากนั้นก็มาทำเนื้อลูกนวโลหะเพราะว่าถ้าใช้เนื้อแม่นวโลหะอย่างเดียวแล้วเนี่ย จะเทหล่อมาได้ไม่กี่องค์อย่างเก่งก็สามสี่สิบองค์เพราะเนื้อมีแค่รวมแล้วมีแค่สี่ห้าบาท ตอนนี้เนื้อลูกนวโลหะเนี่ยจะมีองค์ประกอบส่วนประกอบของโลหะอยู่สามชนิด คือทองคำเงิน ทองแดงทีนี้แต่ละสำนักเนี่ยเขามีสูตรของเขา ว่าเขาจะผสม เท่าไหร่ เช่นหกหนึ่งแปดหนึ่งสิบหนึ่งสิบสองหนึ่ง สิบห้าหนึ่งยี่สิบหนึ่ง ไอ้คำว่าหนึ่ง หมายถึงเงิน เงินหนักหนึ่งกิโล ไอ้คำว่าหกแปดสิบสิบ ห้าอะไรยี่สิบเนี่ยหมายถึงทองแดง ทองแดงกี่กิโลก็ตาม ตัวเลขที่บอก ทีนี้หลวงปู่ท่านจะใช้สูตรแปดต่อหนึ่งคือทองแดงแปดโลผสมเงินหนึ่งกิโล แล้วก็ผสมทองคำการผสมทองคำนี้เขามีสูตรในการผสม ว่าจะต้อง ผสมยังไงอะไรเท่าไหร่ ก็คือการที่ คำนวณจาก ทองแดงแปดโลเงินหนึ่งโลทีนี้หลวงปู่ให้ทำเนื้อนวโลหะร้อยกิโล ร้อยกิโลก็ต้องใช้เนื้อทองแดงเนี่ยแปดสิบกว่ากิโล เนื้อเงินอีกสิบกว่ากิโล ก็จะรวมแล้วได้ร้อยกิโล เมื่อได้ร้อยกิโลปั๊บจะใส่ทองคำเท่าไหร่ถ้ามีสูตรของท่าน ในการใส่ทองคำ คือสูตรนี้จะไงก็แล้วแต่ต้องลงเลขเก้า จะเป็นเก้ากรัมเก้าสลึงเก้าบาท หรืออะไรก็แล้วแต่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาทต้องลงเลขเก้าทั้งหมดในยุคนั้นทองคำก็บาทหนึ่งก็ ประมาณสี่พันถ้าหลวงปู่ใส่ไปเก้าบาท ก็คูณไปเท่าไหร่ ทีนี้สูตรของหลวงปู่เนี่ย บอกกันว่าใส่ทองคำเยอะก็แล้วกัน หลายบาทเมื่อทำลูกเนื้อลูกนวโลหะแล้วน้ำทองได้ที่แล้ว ก็เอาเนื้อแม่นวโลหะทั้งหมดเนี่ยที่ทำไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไปใส่ลงไปเนื้อแม่นวโลหะกับเนื้อลูกนวโลหะนี่ก็จะไปผสมรวมกันอยู่ในนั้นและไม่ใช่มีแค่นั้น ยังมีแผ่นยันทอง อ่าทองแดงอะไรต่ออะไรเนี่ยที่หลวงปู่ท่านอาจารย์ใส่ลงไปนี่ก็เทเป็นเนื้อ นวโลหะ ก็จะมีไก่เหล็กหนึ่ง ก็ละหลวงปู่หยดน้ำทีนี้เนื้อทองคำกับเนื้อเงินก็ทำวิธีเดียวกันกับ เหรียญปั๊มคือใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ถ้าใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนื้อพุนทองคำพุนเนื้อเอ่อเงินพุนหมดเป็นตามดเป็นรูรูรูท่านก็ทำให้เหลือ ทองคำกับเงินเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โดยเอาเนื้อนวะเนี่ยใส่ลงไป อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ทองคำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เงินนี่ใช้เงินเม็ดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ให้เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแผ่นยันทองคำแผ่นยันเงิน ใส่ลงไป แล้วก็เทออกมาทีนี้พอเวลาเทเนื้อทองคำเนี่ย ต้องใช้คนเยอะ ต้องคอยดู เพราะว่าทองคำนี่สูญเสียมาก ต้องดูตั้งแต่ตอนเท ดูถึงตอนล้างตอนตัดทีมตัดเนี่ย มันมี เศษทองคำในกระเด็นหายได้เพราะนั้นการทำพระ เทหล่อโบราณเนี่ยเนื้อทองคำ จะสูญเสียเยอะกว่า ปั๊มเพราะปั๊มเนี่ยอย่างเก่งที่สุดหายหายเนี่ยไม่เกินสลึง แต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำเทหล่อโบราณเนี่ย เป็นบาท จะสูญหายไปเป็นบาท และแถม ต้องมานั่ง ตะไบอีก เนี่ยตรงเนี้ยเศษทองคำที่ตะไบ ก็ต้อง รองรับให้ดีไม่ก็หาอีกเพราะฉะนั้นทองคำกับเงินเนี่ย ของหลวงปู่จะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงร้อย เพราะว่าปัญหาตามมาคือเนื้อจะอ่อน เนื้อจะเป็นตามดพรุนเนื้อจะพุน แต่เนื้อนวโลหะเนี่ย จะสวยคนที่มา ทำบุญบูชากันไปเขาก็ พูดเขาก็ชมกันว่าเนื้อนวโลหะหลวงปู่สวย ถึงเป็นเนื้อแท้ๆเลย แล้วเวลาทำเนี่ย เวลาเททองเนี่ยคนเขามากันเยอะ มาดูกันเขาก็เห็นวิธีการทำด้วยความศรัทธาเขาก็เลยทำบุญกันพระออกมาแต่ละปีหมดทุกปี หลังจากทำปีสามสองแล้วก็มาทำปีสามสามหลวงพ่อชินราช ก็ใช้วิธีเดียวกันเทหล่อโบราณเหมือนกัน ใช้วิธีเดียวกันหมด เนื้อโลหะก็แยกออกเป็นทองคำเงินนวะ นั่นคือปีสามสามปีสามสี่ ปีสามสี่นี่โอ้โหทำเยอะ พระชัยพรหมมุนี รูปเหมือนหลวงปู่ ก็ใช้ชนวนเดียวกัน ตั้งแต่ชนวนแรกก็ใส่ไปทีละ แท่งละแท่งละแท่งมาทุกรุ่นเป็นเนื้อเดียวกันหมดเนื้อเหลือก็เก็บไว้ อย่างทองคำกับเงินเหลือเนี่ยทองคำไม่ได้ขายคืนเอาเก็บไว้ เก็บไว้ทำปีต่อไป เนื้อนวโลหะทำทีร้อยโล ผสมทีร้อยโล ใช้ไปยังเก่งก็สามสี่สิบโล พอปีต่อไป ก็ผสมเพิ่มขึ้นมาอีกหกสิบกิโล ให้มันครบร้อยโล เพราะถ้าไม่ผสมเพิ่มเนี่ย หลวงปู่ท่าน ทำตามตำราโบราณคือหมายความว่า เทต้องเทในวัด ห้ามเทโรงงาน เทได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น และเวลาแต่งพระ ไปแต่งโรงงานไม่ได้ ต้องให้พวกผมแต่งพระกันเอง เพราะนั้นเรื่องปัญหาเกินเสริมไม่มี เพราะเราใช้ตามมาตรฐานของเราอยู่อย่างนี้ ซึ่งช่างเขาก็พอใจ เพราะเขาไม่ต้องมานั่ง แต่งนั่งอะไรให้เรามาทำเราเองหมดตลอดทีนี้เราก็มีข้อตกลงกับช่างไว้ ถ้าเราต้องการพระห้าพันองค์ ให้ช่างทำหุ่นมาได้ถึง ห้าพันสามร้อย องค์การเสีย ถ้าพระเสีย ไม่ถึง ห้าพัน เอาแค่นั้น แต่ถ้าเท ได้ห้า ห้าพันหนึ่งร้อยองค์ ส่วนหนึ่งร้อยองค์เราก็เอาไว้ และให้ช่างคิดเงินไป แล้วช่างกลับบ้านไปเมื่อตรวจเช็คพระก็เรียบร้อยแล้วถ้ากลับบ้านไปเราก็มานั่งแต่งนั่งทำอะไรกันเอง หลายคนเขาก็กังขาข้องใจ คือพระเท โบราณไม่ได้ตอกโค้ด เพราะไอตอนที่เวลาเราแต่งพระเราแต่งหน้ากุฏิ เราใช้พระ เณร ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันแต่ง ทีนี้พอพระเข้า ไอ้มอเตอร์หินเจียเนี่ยถ้าจับไม่ดีจะกระเด็น บางทีก็หาเจอทีก็หาไม่เจอทีนี้ก็อาจจะมีคนไปพบเข้าไปเจอเข้า เขาก็เก็บเอาไว้ มันก็ไม่มีโค้ดอันนี้เราก็ว่าเป็นเรื่องของ การสูญเสียตรงนั้น แต่ถามว่าบางทีหลงคำว่าหลงนี่หมายถึงว่าไม่ได้ตอกโค้ด ลืมหรือพลาด ไอ้ถ้าพูดถึงการสร้างพระหลวงปู่เนี่ย เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รุ่นแรกเลยรุ่นหนึ่งเนี่ย ตอนนั้น ยังไม่มีความรู้ มาก ก็เลยไปศึกษา จากวัดต่างๆมาก็เลย ได้ช่างมา สามสี่ ช่าง